Test Faith Mini พี่สนธยาเตือนเพ็งนะครับ อันนี้ก็ เชื่อมต่อได้นะครับ เดี๋ยวผมตั้งกล้องแป๊บหนึ่ง ภาพออกนะครับ แต่มันจะมองไม่ค่อยรู้เรื่อง เดี๋ยวต้องรอดูตอนบินนะครับ เดี๋ยวผมสั่ง calibrate โอเค สำเร็จนะครับ calibrate compass โอเค ตอนนี้ดาวเทียม 21 ดวงนะครับ เดี๋ยวผมสั่ง Take off จะเห็นว่ามีภาพ เป็นหลอดเป็นไฟนะครับ มันจะมืดๆหน่อย นี่ก้มกล้องนะครับ ก้มเงยได้นะครับ เดี๋ยวไปดูที่ตัวกล้องแล้วกัน มันจะมองไม่รู้เรื่อง เดี๋ยวผมหันลำแป๊บหนึ่ง พอดีแบตที่ถ่ายวิดีโอก็จะหมดนะครับเปิดแฟลชไม่ได้ เนี่ย จะเห็นว่ากล้องมันก้มแล้วนะครับ เดี๋ยวผมหามุมให้เห็นกัน เดี๋ยวผมเทสกล้องก้มเงยให้ดูตอนจบอีกทีก็ได้ครับ เดี๋ยวนะเดี๋ยวผมลองดูว่าเปิดแฟลช อันนี้ได้ไหม เปิดได้โอเค สั่งก้มกล้องนะครับ มองออกไหมฮะ ก้มเงยนะครับโอเค เดี๋ยวผมเทสบินนะครับ ยกซ้ายยกขวา ยกหน้านะครับ หลัง โอเค ก็ เดี๋ยวลงมาดู ตัวกล้องกันนะครับเดี๋ยวผมสั่ง landing นะครับ พอดีอยู่คนเดียวนะครับถ่ายคนเดียว อาจจะไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่ ก้มกล้องนะครับ ให้ดูอีกทีว่าภาพออกนะครับ โอเค เดี๋ยวผมปิดลำแล้วดูซีเรียลนะครับ โอเคครับ ก็พร้อมส่งคืนนะครับ